ขณะเดียวกันคุณผู้ชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคนปัจจุบันคือคุณไชยชนกชิดชอบวันนี้ก็ไปเข้าร่วมประชุมกับเขาด้วยนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าเดี๋ยวก็รู้แน่ๆ10 นักการเมืองในใครเกี่ยวข้องบ้างคือแสดงความมั่นใจออกมาในการที่จะสอบสวนเรื่องนี้โดยบอกนะครับว่ากรณีที่มีการเปิดเผยว่าสส10 คนทั้งอดีตและว่าที่ผู้สมัครเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ก็บอกว่าจริงๆเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมที่จะต้องดำเนินการอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงดีคือ MOU สแกนม่านตา เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันสิ่งจะผูกพันกับทุนเทาและ DSI ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ MOU ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการเข้าข่ายฟอกเงินที่มีสสพัวพันกันหลายพรรค ส่วนรายชื่อสส10 คนที่เกี่ยวข้อง นายไชยชนกบอกว่า มันก็มีทั้งผู้สมัครสสแหละและก็มีอดีตสสด้วยส่วนจะมีกี่พรรคขอให้รอชม แต่เจ้าตัวบอกมีมากกว่า1พรรครายละเอียดจะต้องให้รัฐมนตรียุติธรรมเป็นคนตอบเอาอีกแล้วคุณไชยชนกปูดแบบนี้อีกแล้วบอกว่ามีมากกว่า1พรรคแล้วรายละเอียดเดี๋ยวรอให้เขาตอบเพราะเส้นทางการเงินต้องได้ข้อมูลที่ชัดเจนที่พิสูจน์ได้ ขณะที่พอถามว่าการปล่อยรายชื่อ10 สส มันเป็นการดิสเครดิตในทางการเมืองช่วงการเลือกตั้งหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้คุณไม่พูดถึงเลย คุณไชยชนกบอกไม่ได้เกี่ยวข้องว่าเป็นช่วงการเลือกตั้งเมื่อมีการตรวจสอบเจอก็ต้องดำเนินการไม่ใช่เมื่อเลือกตั้งแล้วเราไม่สามารถจะทำเรื่องนี้ได้ เรื่องนี้ตนคิดว่ามันเป็นปัญหาในเชิงกระบวนการยุติธรรม ถ้าเราเจอเบาะแสแล้วเนี่ยไม่ทำ มันก็จะกลายเป็นว่าเราหลีกเลี่ยงกลุ่มเหล่านี้นะครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้ แล้วแต่คนจะมองเนาะผมคิดว่ามันเป็นเราอยู่ในตำแหน่งบริหารตอนนี้เรามีหน้าที่รับผิดชอบที่ต้องเดินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำผมว่านั่นคือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มากกว่าประจวบเหมาะบังเอิญว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องเลือกตั้งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ยุบสภาตอนนี้ก็ไม่ใช่นะครับก็อยู่ในกระบวนการการปฏิบัติหน้าที่ปกติของเราแต่ยังไงเราก็ต้องทำครับไม่ทำนั่นคือละเว้นถูกไหมครับไม่ทำนั่นคือละเว้นถูกไหมฮะอันนี้อยู่ที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมครับผมไม่ได้เป็นคนกำหนดการเชิญของ DSI ได้ไม่ครับคือที่ร่วมเนี่ยร่วมไปแล้วผมหาข้อมูลทุกอย่างที่หาได้แล้วก็รวบรวมส่งไปแล้วแล้วก็แล้วแต่ว่าการขยายความหรือการเอาข้อมูลเหล่านั้นไปพิสูจน์หลักฐานของทาง DSI จะเป็นในรูปแบบไหนเห็นเหมาะสมสมควรจะเชิญใครเข้ามาตรวจสอบเรื่องอะไรเพิ่มเติมผมว่ามันไม่ใช่ครับมันเป็นในเรื่องของความถูกต้องเนาะเรื่องของความเป็นธรรมในเมื่อมันมีการกระทำผิดมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นมีหลักฐานเราก็ต้องดำเนิน อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ครับถ้าบอกว่าเป็นช่วงเวลาเลือกตั้งปุ๊บแล้วอะไรที่ผิดกฎหมายหรืออะไรที่เรามีหลักฐานหรือมีเบาะแสเราต้องไม่ดำเนินไม่พิสูจน์ทราบอันนี้ผมว่ามันเป็นการ แนวทางตรรกะความคิดที่ผิด
ส่วนกรณีที่ DSI จะเชิญผู้กองธรรมนัสและอาจารย์แหม่มนฤมลไปให้ข้อมูล ในส่วนของ DE ไม่เชิญนะฮะ ปฏิเสธเลยว่าไม่ได้ไปเข้าร่วมรับฟังการให้ข้อมูลของทั้งสองคน กระทรวงดีมีหน้าที่เพียงรวบรวมข้อมูลและหาหลักฐานที่หาได้และได้รวบรวมส่งไปแล้วนะครับคุณไชยชนกบอกผมมองว่าไม่ใช่เรื่องดังกล่าวนี้เป็นเรื่องของความถูกต้องเมื่อมีการกระทำผิดมีหลักฐานอย่างที่พูดไปถ้ามีข้อมูลแล้วเราไม่ดำเนินการมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ใช่เลยคุณไชยชนกมันมีอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องสินบน40 ล้านกระทรวงดี คุณไชยชนกได้พูดตั้งแต่ตัวเองกำลังจะเข้ามารับตำแหน่ง ว่าผมเนี่ยยังไม่ทันรับตำแหน่งดีเลย ผมมีคนมาเสนอสินบนละ40 ล้าน จนตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วฮะ สินบน40 ล้านเนี่ยใครเป็นคนติดต่อให้ท่านครับเนี่ย แล้วพรรคการเมืองไหนใครขอให้ท่านพูดเรื่องนี้ แล้วพอท่านพูดเรื่องนี้มาแล้วเรื่องมันหายไปไหนแล้วครับตอนนี้ ถ้าจะทำเนี่ยผมว่าทุกเรื่องให้มันคืบหน้าไปพร้อมๆกันก็น่าจะตอบคำถามได้ว่ากระบวนการทุกกระบวนการมันถูกต้องหรือไม่ เราปิดท้ายที่กกต.คุณผู้ชมครับ คุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.วันนี้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคุณสมบัติคือถ้ามันมีผู้สมัครเนี่ยไปเกี่ยวข้องเงินเทาเราก็คงไม่อยากให้เขาต้องไปอยู่ในคูหาและก็ให้ประชาชนการเลือกนะครับเพราะมันจะดูเป็นมาตรฐานที่ตกต่ำมากๆสำหรับประเทศไทยนะแต่คุณแสวงบอกว่าอ๋อถึงแม้จะมีข้อหาแต่ถ้าคุณถูกปล่อยตัว ก่อนวันที่8เนี่ยคุณลงสมัครได้เหมือนเดิมเอาไปว่าไปอย่างนั้นอีกนะฮะคุณแสวงบุญมี บอกกรณีนักการเมือง10คนจะเกี่ยวข้องกับพนันสแกมเมอร์หรือไม่ คือถ้าเกิดถูกจับกุมจริงเนี่ยนะครับแม้จะถูกคุมขัง แต่ถ้าได้รับการปล่อยตัวก่อนวันที่8กุมภาพันธ์ซึ่งมาเป็นวันลงคะแนนเลือกตั้ง หากในวันนั้นเนี่ยถ้าถูกคุมขังอยู่ จะถือว่าขาดคุณสมบัติแต่ถ้าเกิดวันนั้นไม่ถูกคุมขังแล้ว ก็ถือว่าไม่ขาดคุณสมบัติฮะอ๋อเป็นอย่างนี้นะครับคือแม้จะเป็นผู้ต้องหาในคดีเว็บพนันหรืออะไรก็ตามสุดท้ายเนี่ย สมมุติตัวเองเข้าคุกไปแล้ว แต่ถูกปล่อยตัวก่อนวันที่8เนี่ยยังเป็นผู้สมัครสสได้นะฮะยังเสนอตัวเข้ามาเป็นผู้แทนของประชาชนได้ นี่คือสิ่งที่กกต.ตอบคำถามเอาไว้ครับก็ถึงได้ว่ารอบนี้ผู้ต้องหาคดีเว็บพนันก็ยังเป็นผู้สมัครคนที่โดนศาลตัดสินว่ามีความผิดก็ยังเป็นผู้สมัครนี่มันก็เลยเป็นมาตรฐานที่กกต.สร้างเอาไว้